'Cause when we're hurt, we'll try again, again and again.
อ่ะโอเคฮัลโหลสวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ Channel OwlMax เช่นเดิมเนาะก็อยู่ในเกมเกมเดิมนะครับ Blackdesert Online นี่ก็ไม่ได้อัปเดตเซิร์ฟใหม่นะครับ อัพเป็นเซิร์ฟ Global Lab อย่างเดียวนะครับ ก็คร่าวๆเบื้องต้นนะครับ มาดูอัปเดตวันที่ สิบห้า นะครับ อ๋อเปิดมาเขาบอกมีการอัปเดตอาชีพก็คือ อาจจะไม่เรียกว่าอัพนะครับ อาจจะเป็นแก้บาง skill ก็คือมี Valkyrie นะครับ โอ้แก้เยอะนะเนี่ย Valkyrie แล้วก็มีฮัทนะครับ แล้วก็มีชาย อันนี้ก็เดี๋ยวรอเข้าจริงแล้วว่าทีละกันนะครับ เดี๋ยวก็มาดูคอนเทนต์ดีกว่า ก็ส่วนคอนเทนต์นะครับ ก็คือมีฝั่งของเอ่อ life skill life skill เนี่ยเขาบอกว่ามีการแก้ไขตรงส่วน quest ที่เรียกว่าเป็น quest ที่ว่ากระทันหันนะครับ สมมติว่าเวลาคุณทำอาหารอยู่อะบางครั้งมันจะมี quest random ขึ้นมาเนาะบอกว่าถ้าคุณทำอาหารพวกนี้ไปส่งให้ เอ็น พี ซี ตามนี้ จะได้ของตอบแทนนะครับยกตัวอย่างของดีๆก็คือจะเป็นพวกนมพันหนึ่งไข่พันหนึ่งครับ อะไรพวกนี้ ก็เขาบอกจะลดลงนะครับ ให้ของมันอยู่ประเภทนี้โซนนี้มากกว่า คร่าวๆนะครับเขาบอกแบ่งเป็นทั้งหมด สามประเภท แล้วก็มีอยู่ประมาณเก้า quest นะครับ แล้วแต่ว่าจะโดนไหนนะครับ ก็พวกนี้ถ้าไปทำก็คือได้ของมาทำเพิ่มเนี่ยแนะนำว่าทำนะครับคุ้มกว่า นี่เขาจะบอกว่า หลังจากเปลี่ยนนะครับ เหลือแค่ทำแค่ผักดอง <laughs> แต่เมื่อก่อนมีสาม quest นะครับ ซึ่งแต่สมมติว่าผมเจอเนี่ยเป็นพวกเอ่อ onion หัวหอมนะครับ หรือว่าเป็นพริก พริกไทยนะครับ ก็จะทำบ้างไม่ทำบ้าง แต่ถ้าเจอไข่หรือว่าเจอนมก็จะทำตลอดนะครับ นี่คือเขาบอกว่าปรับใหม่นะเป็น เออไหนๆก็ไหนละทำไปซะผักดองอันเดียวนะครับ Kitchen Vegetable เนี่ยทำผักดองนะครับ แล้วก็เลือกไปเลย ของตามนี้นะครับ ก็คือเหมือนบีบจากเก้า quest เหลือ quest เดียวนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อย่างหนึ่งเป็น อันนี้ผมไม่ค่อยได้ทำนะ แต่ก็ยัง confirm ไม่ได้เท่าไหร่ แต่เขาบอกว่า อันนี้เป็นของเวลาคุณแปรธาตุนะครับ ซึ่งเวลาแปรธาตุเนี่ยมันมีเขย่าแปรธาตุเราใช้เครื่องทำยา มันมีโอกาสได้ของพวกนี้ออกมานะครับ ซึ่ง ซึ่งก็ไม่เคยได้นะ ผมไม่เคยได้ <laughs> สมมติได้เป็นคาฟาสกับคอนนะครับ หินพวกนี้ไม่เคยได้ ก็คือเขาบอกว่าจะได้ของอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ ของบางอย่างอาจจะเปลี่ยนประเภทไป อันนี้พูดยากนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันเพิ่มอะไรบ้าง แต่จริงแล้วที่ผมไม่ค่อยทำตอบยากเหมือนกัน แต่ก็บอกว่าเขาปรับให้มันดีขึ้นนะ ประมาณนี้ แล้วก็ quest รายวันนะครับ อ๋อ quest รายวันเหรอวะเนี่ย Daily Week อ๋อ ตีบอส โอ้นี่น่าเบื่อมากครับ ผมจำได้เลย อันนี้คือทุกวันคุณสามารถมารับ quest บอสได้นะครับ เขาบอกว่าเขาจะเอาออกนะ คาเดียว อ๋อฮะคือเขาบอกว่าคุณอาจจะไม่ต้องมานั่งรับใบทุกวันแล้ว อาจจะแลกเป็นใบไปได้เลยนะครับ อันนี้คร่าวๆมาก่อนยังไม่ confirm นะ แล้วก็นี้นะครับเป็น เอ่อคุกฟิลาคูนะครับ หรือก็คือคุกของเราแหละ ก็คือมีอัปเดตมาเป็นนี่นะครับ เป็นเดเคีย lantern นะครับ หรือคือเป็นตะเกียงของเดเคีย ซึ่งเขาบอกว่าเซิร์ฟหนึ่งมีสอง location นะครับจะคล้ายกัน ทีนี้คือจุดที่น่าแปลกก็คือ มันเป็นคุกนะครับ และของที่ drop ก็เป็นต่างหูแล้วนะครับ ก็เห็นได้ชัดว่า จริงๆแล้วทำยากสุดน่าจะเป็น สร้อยเนาะ หรืออะไรพวกนี้นะครับ ไปๆมาๆคือพอต่างหูมันมากระจายหลายที่มันก็เริ่มมีโอกาสได้เยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เพิ่มเติมเนาะเป็นคุกฟิลลาคูนะครับ ได้เป็นตะเกียงแล้ว ทีก็ไม่แน่ใจว่าแบบทะเลทรายโซนอื่นจะได้ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่พอเป็นตะเกียงแล้วเขาบอก เอ พี อยู่ที่สามร้อยนะครับ แล้วก็ ดี พี สี่ร้อย ก็คิดว่าน่าจะประมาณไล่ๆกับ เอ่อ คิดที่อาร์คมาที่เป็นตะเกียงนะครับ แต่ว่าน่าจะง่ายกว่า ส่วนของ drop นะครับ ก็คือเป็น Unknown Map Fragment นะครับ ก็คือเป็นชิ้นส่วนแผนที่นะครับ ซึ่งใช้สี่ชิ้นนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงละ มีสองที่ครับ ทั้งคุกทั้งกำมะถันครับ มีให้คุณฟาร์ม แล้วก็มีต่างหู drop แล้วก็มีซีซิลคาพาร์ตนะครับ แล้วก็สกอร์วิท ใช้ language pattern อ๋อ อันนี้เป็นดิสสามนะครับ drop ประมาณนี้ อันนี้ของคุกนะครับ ต่อไปเป็นของ เอ่อ แร่กำมะถัน rune นะครับ ก็คือซัฟเฟอร์ แร่กำมะถัน ก็คือเขาบอกที่นี่ก็คือเหมือนกันนะครับ สังเกตเนาะว่าที่ไหนมีของ rare แล้วแบบมอนมันเป็น low tier เขาพยายามจะให้แบบ สมมตินะถ้าผมเล่นมา <laughs> เอ พี ผมขึ้นถึงสามร้อยนะครับ ผมก็จะไม่กลับไปฟาร์มที่ที่แบบว่า เอ พี เราเจอไปแล้วอะ เพราะว่ามันไม่คุ้มอย่างเงินนะครับ นี่การที่เขาทำอย่างนี้มาแปลว่า ถ้าเกิดคุณหาของ rare ก็คุณสามารถไปฟาร์มหาได้นะครับ โดยที่ว่า มันได้เงินไม่ได้แพ้กับจุดอื่นนะครับ ไม่ได้ติดลบเท่าไหร่ นี่ก็เป็นของกำมะถัน rune นะครับ ก็คล้ายๆกันนะมีสองที่ มีสอง location นะครับ แล้วก็ เอ พี ดี พี เท่ากันเลย สามร้อยกับสี่ร้อยนะครับ ของที่ drop ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น เดโบริก้า earring นะครับ เป็นต่างหูเหมือนกัน ซึ่งต่างหูนี่คือ drop เยอะนะครับ ดูจากโซน ดูจากทรงแหละ คือ ทะเลทรายนี่คือ drop ต่างหูหมดเลย น่าทำกันง่ายขึ้นเยอะ ประมาณนี้นะครับ ต่างหู เออประมาณนี้เนาะ ของอันนี้ ตะเกียง ต่อไปก็เป็นอันนี้ knowledge นะครับ เปลี่ยนชื่อ knowledge เฉยๆ ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ background ปรับเจาะนะครับ แล้วก็นี้เป็น หน้าต่าง ยู ไอ ใหม่นะครับ ในการแลกเปลี่ยนไอเทม อันนี้อาจจะ ดูไม่ชัด เปิดดูก่อน ประมาณนี้นะ หมายถึงว่าเวลาคุณเข้าไปแลกเมื่อก่อนอะมันจะมีให้เลือก choice เลือกมั้ง อย่างผมมีปลานะครับ ก็ต้องรับ quest ก่อน แล้วก็ค่อยเอาปลาไปส่ง แล้วก็จะได้ของรางวัลมานะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าคุณสังเกตดีนะ มันจะวุ่นวายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ ถ้าเขาทำหน้าใหม่แบบเนี้ย ก็คือง่ายเลย อันนี้ปรับ quest event ออกนะ reward โอ้โห ปรับเยอะเนี่ย โอเค หมดแล้วนะครับคร่าวๆของ Java Lab อาทิตย์นี้ ก็หลักๆจะเป็นที่ฟาร์มใหม่สองที่นะครับ แล้วก็ ทำให้ quest ที่ได้จาก skill ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ของได้เยอะขึ้น โอเค ทีก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับ ยังไงช่วงนี้ต้องดูๆไปก่อนนะครับ รอประมาณ เดือนสี่เดือนห้าครับ เดี๋ยวเพื่อมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม ก็มีเท่านี้แหละครับ คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ